ดีค่ะ ปาฏิหาริย์พญานาคเรื่องจริง หรือเรื่องจริงฝันมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์พญานาค ทุกท่านก็คงตั้งใจรอคอยกันใช่ไหมคะว่า ตอนที่สอง เมื่อเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพ แล้วเหตุการณ์จะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะจะมาบูชาองค์เหมือนพญานาคที่วัดราชนดา เกิดจริงๆค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้บอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคล เพราะครั้งนี้มาในฝัน คือคืนก่อนที่จะไปบูชาพญานาคที่วัดราชนดา คืนนั้นพอมาถึงหลับไปก็ฝันว่า มีแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำเล็ก แล้วตนเองและผู้ช่วยผอ.ได้ลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำเล็ก ปรากฏว่ามองเห็นพญานาคทองคำนอนอยู่ใต้น้ำ แต่เป็นผู้ชาย ก็เดินขึ้นฝั่งมาดูอีกอย่างตกใจ แต่อยากจะรู้ว่าจริงไหม พอมองลงไปก็เห็นพญานาคทองคำค่ะ อยู่ในน้ำ แล้วก็วกตัวว่ายไปในถ้ำใหญ่ ในแม่น้ำใหญ่ หลังจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งร่างสูงใหญ่มาก มาถามโดยหยิบพญานาคจากพื้นดิน พื้นทรายเล็กๆมาวางที่มือดิฉัน แล้วถามว่านี่ตัวอะไร ดิฉันตอบว่าลูกพญานาคค่ะ วันนั้นดิฉันก็นึกอยู่เสมอว่า ฝันนี้ทำไมถึงเป็นพญานาคทองคำ และต่อมาพญานาคในรูปต่างๆ ก็ได้มาฝันเล่นให้ดูเรื่อยๆ จนทำให้ดิฉันต้องศึกษาเรื่องพญานาค จากหนังสือต่างๆ และพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ว่าพญานาคนั้นมีสี่ลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งตรงกับที่ดิฉันฝัน ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ว่าพญานาค ซึ่งมีอยู่สี่สี ตระกูลที่หนึ่งคือสีทอง ตระกูลที่สองสีเขียว ตระกูลที่สาม เรียกว่าสีรุ้งคือหลายๆสี และตระกูลที่สี่สีดำ มาตรงกับที่ฝันเห็นพญานาคทองคำได้อย่างไร จะไม่เรียกว่ามหัศจรรย์ปาฏิหาริย์พญานาคหรือคะ